ร้อยเอ็ดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านโพนหาด หมู่ที่ 12 ตำบลดงคลั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย ให้บริการด้านการเกษตรและสหกรณ์แก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารและการจำหน่ายสินค้าด้านการเกษตร ระหว่างผู้ผลิตและผู้ซื้อโดยตรง นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการประชาชน ณ วัดบ้านโคกกลาง ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัฐ ให้บริการด้านสุขภาพ มอบผ้าห่มกันหนาว ถุงยางชีพ ไม้เท้าผู้สูงอายุ ผู้พิการ และมอบรถจักรยานให้แก่นักเรียน มีประชาชนมารับบริการจำนวนมาก พลโทนายแพทย์อำนาจบาลี เปิดโครงการพัฒนาจิตอาสาอาสาสมัคร สภากาชาดไทยของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อขับเคลื่อนพันธกิจให้บรรลุผลตามหลักการกาชาด จัดพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ปี 2559 ที่หน้าพระราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก พลอากาศเอก ดร.ประจิน จั่นตอง รองนายกรัฐมนตรี เปิดอุทยานการเรียนรู้ร้อยเอ็ดห้องสมุดมีชีวิตเต็มรูปแบบแห่งแรกในภาคอีสาน ที่อุทยานการเรียนรู้ร้อยเอ็ด ศูนย์จำหน่ายสินค้าพื้นเมืองโอท็อปซิตี้ เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการแสวงหาความรู้ตลอดจนตอบสนองความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชนให้ได้มากที่สุดแถลงข่าวการจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2559 เพื่อประชาสัมพันธ์งานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดประจำปี 2559 ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดประจำปี 2559 ด้วยมหกรรมข้าวปุ้นหรือขนมจีนปลอดภัยฟรีตลอดงานพร้อมสาธิตการทำข้าวปุ้นข้าวโป่งข้าวต้มมัด ชมการแสดงศิลปินคืนถิ่นบ้านเฮาเอาบุญผะเหวด พิธีอัญเชิญพระอุปคุตพระราชทาน แห่รอบบึงพลาญชัย ทั้งทางบกและทางน้ำ เพื่อเป็นสิริมงคลในการจัดงาน ชมขบวนแห่พระเวสสันดรทั้ง 13 กัน และการแสดงแสงสีเสียง อันยิ่งใหญ่ตระการตา อิ่มบุญด้วยการสืบสานประเพณีแห่ข้าวพันก้อน และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์101 รูป และขบวนแห่กันจอบกันหลอน จากภาครัฐและภาคเอกชน สถาบันการศึกษาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ได้ต้นกันจอบกันหลอน 382 ต้น ยอดเงินรวม 2,180,237 บาท 75 สตางค์ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2559 โดยการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำและการลดรายจ่ายในครัวเรือน ซ่อมแซมปรับปรุงและเสริมประสิทธิภาพ โครงการแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแหล่งน้ำที่ส่วนราชการโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอเสลภูมิจัดงานครบรอบ 103 ปี อำเภอเสลภูมิ สืบสานประเพณีบุญคูณลาน เป็นการเฉลิมบ้านฉลองเมือง อนุรักษ์สืบสานประเพณีบุญคูณลานของชาวอีสาน ให้คงอยู่สืบไป และรณรงค์แสนลดแสนเพิ่มเพื่อสุขภาพ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต เปิดโครงการพัฒนาอ่างเก็บน้ำทวัชชัย อำเภอธวัชบุรี เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เชิงสัญลักษณ์แลนด์มาร์ค ดำเนินโครงการในลักษณะความร่วมมือแบบบูรณาการจากทุกภาคส่วน ทั้งงบประมาณและทรัพยากรอื่นๆ จัดงานแถลงข่าว งานประเพณีสงกรานต์ม่วนซื่น เมืองเกินร้อย บนถนนข้าวหอมมะลิ ปลอดแอลกอฮอล์ สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปี 2559 กำหนดการจัดงานระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2559 ที่ถนนข้าวหอมมะลิ ลานหน้าประตูสาเกต ริมบึงพลานชัย เปิดโครงการเกษตรปลอดโรคอาหารปลอดภัยส่งเสริมเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษ ส่งขายให้โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร่วมสร้างสุขภาพอย่างยั่งยืน มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน และศูนย์เครือข่ายชุมชน เป็นสุขบ้านประตูชัย พืชผักปลอดสารพิษ บ้านประตูชัย ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี และชุมชนนำร่องในพื้นที่อีก 3 ตำบล ขับเคลื่อนการพัฒนาและส่งเสริมการดำเนินงานของศูนย์ยุติธรรมชุมชน ระดับภูมิภาค 4 เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนา และส่งเสริมการดำเนินงานของศูนย์ยุติธรรมชุมชน และเครือข่ายยุติธรรมให้มีการทำงานแบบบูรณาการ จัดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครอง ประจำปี 2559 เพื่อลดปริมาณผู้เสพและผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และนำออกจากวงจรการกระทำผิด โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสังคมและประชาชน มอบประกาศเกียรติคุณยกย่องผู้นำสตรีที่มีผลงานดีเด่นในวันสตรีสากลประจำปี 2559 พร้อมเปิดงานจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้นำสตรีเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2559 เพื่อให้ผู้นำสตรีได้ทบทวนและหน้าที่สิทธิและความเสมอภาคที่พึงได้รับตามกฎหมายกำหนดติดตามแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลพิษจากโรงสีข้าวและโรงไฟฟ้าชีวมวลตามแนวทางประชารัฐขานรับนโยบายรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลพิษจากโรงสีข้าวและโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เปิดโครงการจ้างงานเร่งด่วนและพัฒนาทักษะฝีมือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปี 2559 ที่ลำห้วยทราย ตำบลสะอาด อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นการส่งเสริมให้ราษฎรมีงานทำชั่วคราวในช่วงประสบภัยแล้ง ด้วยการกำจัดวัชพืช ให้เกิดคลองสวย น้ำใส มีราษฎรเข้าร่วมโครงการ 100 คนพลโทวีรชัย อินทุโสพล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมโครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคี และเสริมสร้างความปลองดอง รด.จิตอาสาจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร เพื่อปลูกฝังและเสริมสร้างแนวคิดของเด็กและเยาวชนให้ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทรงงาน และแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตระหนักถึงการสร้างความรักสามัคคี และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมในสังคมอย่างสันติ สมาคมช่างสำรวจเร่งให้ความรู้แก่สมาชิกส่วนภูมิภาคในการออกเอกสารสิทธิพื้นที่ทับซ้อนสปก.และที่สาธารณประโยชน์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดและการให้ความช่วยเหลือช่างสำรวจที่มีคดีความจากการปฏิบัติงาน จัดพิธีลงนาม MOU การป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานเด็ก การแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นจากภาคีเครือข่ายด้านแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและการค้ามนุษย์แรงงานในไร่อ้อยเพื่อให้กลุ่มชาวไร่อ้อยมีส่วนร่วมและเป็นเครือข่ายในการป้องกันการใช้แรงงานเด็กและการค้ามนุษย์ในไร่อ้อย
สองฝั่ง